ว่าอาตมาเนี่ยคือหลวงตาหน่อยแต่บอกจอยคือน้ำงานประจำคือนอนเว้นตื่นกองเพลเลยสะดุ้งโยมเหมยหลายหลายปีมานี่นะมนต์ดีใส่ได้อยู่มิฉะนั้นหลวงปู่ต้องได้ลูกหนึ่งเข่าทั้งเสาและเพนเป็นอย่างไรเนาะญาติโยมเหมยทั้งอำนาจเจริญเฮานี่เนาะคือสิอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่ดอกติเออเขาน้ำบ่ท่วมเขาดอกติแต่ว่าทั้งเอราวัณบ่ตายย้อนน้ำท่วมเด้ตายย้อนแรงเอาแรงบ่ท่วมก็ได้กินเขาคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ต้องวิตกวิจารณ์ดอกเออซุมื้อนี้เนี่ยเนาะวัดใดบอกเลขถือวัดนั้นญาติโยมหลายหลายคันวัดใดบอกเลขบ่ถือก็อยากอึดญาติอึดโยมเนี่ยว่าเสียงของเพชรดังโดนแล้วบ่เห็นแววคนสิผ่านพี่น้องเอ้ยหรือมันโยมกี่ขาดยังป่าไว้พระหิวอาตมารับปัจจัยจากโยมกัน
อายพบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสปายแดงเมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะข้างเวทีฟังเพลงนอกบ้านจนติดเพื่อชีวิตเต้นตามดนตรีเบื้องหลังพี่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจสไตล์ออกแสงแรงฤทธิ์เพื่อชีวิตเล่นเพลงฟรีสไตล์สตริงลูกทุ่งหมอลำโมรักสีดำต่อได้คนลำใหญ่มอเตอร์ไซค์ละห้างบนเข้าไปรักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแดงน้อยดอกแดงก็ออกแห้งดีดังดีดังละดีดาดีดังเต้นยังแถวหน้าหานบ่เคยยานปืนเห็นเต้นละเต้นเสียงเซลผ่านเวทีเอินขวาน้ำดนตรีว่าอยากฟังเพลงสู่ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของแต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรเสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบหักผัวเขาเจ้ากรีดสุดใจบอกว่าเขากับชีวิตคอยลายไอ้ฉันเข้าใจความเป็นมาคนดีตีสองทวนนี่คนละสันกาทีตีสองทวนนี่คนละสันกาทีชีวิตเป็นสิ่งดีเป็นแนวนี้แต่โดนอายาคนดอกหาบนเธอวังปิดหนทาง สีดำบะยางน้ำทางสีแดงหัวใจเจ้าแหว่ง ฝ่ายขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเริงเข้าสู่ชีวิตงามติดฉากผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายามบุญมานั่งฟังลำกับอายามบุญ มียังบุญอยู่ในใจบ่พี่มียังบุญอยู่ในใจบ่พี่ก็เป็นแฟนสิ่งดีเป็นเมียพี่ภาพเคยโซ่คิดไงประสบใจตัวเองหันมานอนแล้วฟังเพลงเจริญสาร เฮียงอา ขอบคุณนะครับ เออ โอ้ยหลวงตาเอ้ย
ห่าวเนาะมื้อนี้เนาะ
ห่าวตัว
เป็นไดเนาะ
อัน มีแต่แฟนๆมันต้องถอน
ฮะ
อันจะสิถอนอยู่ในวัดในว่าถอนบ่ท่านใด ขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าโอ้ถอนถอนจะถอนถอนถอนจ้าจ้าจ้าถอนถอน โอ้ยบอย หลวงตาเอ้ยแต่ละมือละเว้น
วางใด
ยากหลายกวดตัดกับกวดช่อยกันกับบอยนี่ล่ะ
ยากหยังยากน้ำ
พี่เน้นมันอ่าพี่เน้นดื้อ
ฮะ
พี่เน้นดื้อแห้ง
ดื้อหยัง ดื้อใจไหนคือบ่บอกบ่สอนกัน
บอกอยู่น้องนุ่งกระไดโอ้ยล่ะเอ้ยไม่ออกเพิ่นสิเว้าเพื่อนเด้สันดอกบ่พอข้าวก็ไปตีปิงปอง
เนี่ย
บ่พอข้าวไปกระเตะฟุตบอล
อันนี้คอยบอกได้คอยแต่งอ่ะนะ
โอ้ยไม่ออกสิเว้าเพื่อนเด็กน้อยก็คือเด็กน้อย
อ่า
ค่อยบอกค่อยสอนอยู่ดอกหลวงตา
ตำแล้วไปมือคอยตำคอยบอกตำมือ
แน่ ตำมือ
อืม
โอ้ยกำลังขัวขี้เกียจอยู่เอาขี้เกียจสูคือขี้เกียจดิบ
จะ เออ
สูคือดิบ
เอาสมือนี่เขาพัฒนาแล้วเขาบอกขวดเสียไปไล่ดอก
มือ มือท่านซี่บ่
บดบด ท่าน
บดใส่กันรถ
ท่านสองกว่า
อันหลวงตา เงียบเงียบอย่างนี้กฐินกับบ่มาพาป้ากับบ่เห็นโอ้ย
เออเอาอายุวันนั่งสุขังพลัง
จ้า หนาวก็หนาว
คนนี้คือสัก ไม่หยังน้อนี่เนาะสักยัน
คันว่าอัน น้ำคันว่าน้ำมนต์หลวงตาเก่งนั่นก็แห้งก็คือบ่ศักดิ์สิทธิ์เถ
เอาบ่สักสิจะไหน
บอกเลยก็บ่ถือตัวบ่
เอามาคนละแนวเนาะ
มันบ่มีผู้มาจังหันจังเพลเลยเหี่ยวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ข้าเจ้ากำลังเห็ดแนวอยู่แนวกินอยู่หอมกุ้มทีบอยู่ขาไก่แซวซาอยู่ หอมกุ้มทีบอยู่อย่างทั้งในบ้านหมดน่ะ
ข้าเจ้าสิเอามาน่ะ
เออ
บ่แม่นคือเอาซื่อๆติ
พอขึ้นยากันนะ
เกิดจากอะไรเว้าเอา
เออ
เออ
อันไม่ออกเสียขาวๆหน้าคือจัง โพดแท้เนาะ
อืม
ห่วย สังกะลี
ครับ
ลักษณะนี้บ่แม่นผ่าป่ากับแม่นกฐินได้นี่
กฐินกาย
ไปหาสัตว์
กฐินกายไปแล้วต้องแม่นผ้าป่า
ผ่าป่า
ปีใหม่
เออผ่าป่าผ่าป่า
เออเออ
ผ่าป่าอัฏฐาไปหาศาสตร์มาปู ศาสตร์พื้นเคยตอนรับผ่าป่าไหม ไป
ป่ามากคัก
ฉันมันทุกข์มันยากเนี่ยฮี
อ๋อ ว่า
ได้อาศัยเขาวัดฮี
ว่าง
กราบนมัสการผู้ค่ะ
อืมอยู่ดีไม่แห้ง
จ้าอันเป็นจังใดน้อมีผู้ใดมาวัดมาว่าไปน้อ
เอ้ย
มันมี
ป้านสมดีแท้วัดดีแม่ ป้าโตเห็นแขกไปไทยมาละปูสาดเลยเนาะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณขอบคุณ
โอ้ยคือสิมาอันติดต่ออันผ้าป่าปีใหม่เนาะ
อันติดต่อไอ้หยังเกาะ
ผ้าป่าปีใหม่แม่นบ่กรุงเทพกรุงเทพบอก
อันใน ในความคิดบ่มีจักเทีย
เอา มาหยังสั่น
อันว่าจิมาขอขอวัดสันดอกมือนี่
อืม
เบิดละเด้บ่มีฮอดเขาสิกิน
มา ว่าใหม่ชัดๆสิ มาอะไร
ฟังชัดๆนะ
อ่ะ
จะมาขอข้าววัด
ไม่ประทับใจ
ได้ยิน เออ
มานี่มาขอเขาวัด
บังไฟก้นกบกูมุนเลยบัด
ตะไลคนกบ
บ่แม่นสัก
เสียใจเด้อศาสตร์พื้นนี้ต้อนรับตะผาป่าเด้อ
ฮะ
อันมาขอเขาวัดบ่ปูให้นางเด้อ มันมาหมาน้ำศาสตร์นี่ล่ะ
โอ้ยวาสนา วาสนากูได้ซีมตั้งแต่ข้าวเดียวเท่านั้นเนาะ
น้ำมนต์เขาก็เสียมาหดให้แล้วเนี่ย เอาตั้งไว้แห่งซะก่อนบอย
อันเว้าอยู่นี่ศาสตร์ผู้นั้นปูต้อนรับแต่ผาป้าวะติ
ต้อนรับตะผับ
อันซุ่มมาขอเขาว่าดิบ่ได้นั่งดอกวะติ
แล้วโลดเบิดอารมณ์
มึงเสียง มึงเสียงไว้ใส่กูเสียวไฟสูมถิ่มมื้อนี้ละ
คอยว่าแล้วคอยมองเมืองแล้ว คอยว่าพวกผู้นี้มันก็สิมาคือเก่าแบบทุกมือละ
เซ็ง
เคยมา
ไป
ปู
งุดหงิด
ไปมุจะไปให้พระละ มากับไผล่ะไม่ออกจื้น
งุด
อันมากับน้องอันให้ถามแน่ผู้ค่ะ
เอาวางไหนล่ะ
ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาจังหันจังเพศเลยบ่
มีมีที่ซ่อนอยู่แล้วบ่เห็นผู้ใดซ่อนผู้ใดพิวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังเห็นน้ำอยู่นะกินหอมกุ้มเทียบอยู่ขาไก่ขากา
เอาหลวงพ่อคือหู
พวกขาขึ้นอยาก
<laughs> คืออยากก็เว้าเองว่าดิแม่โอ้ย มันเป็นปะมันเป็นให้ปะนั่นตีปู
อันไม่ออกเสียงขาวๆก็จักไปได้สิมาได้เนี่ย
แม่ออกเสียขาวๆเนี่ยกำลังแตกเหรียญบาทอยู่
เออ
เพิ่นว่าให้พ่อเจ็ดบาทสักคนจะเสียวมาให้ว่าซั่น
ว่า
รักแท้นะหรือ
มาคำน้อง
มากับน้อง
ก็คือการเสียสละ
เปิดวิทยุมาพร้อม
พูดแล้วมันสูงมันเสามันร้องเพลงมาอยู่ตลอ้ดได้น้องคอยน่ะ
ยอมแพ เขาว่า เป็นพระ ถ้าชนะพระว่าเป็นมาร คนแพ้ตัวจริง
มีแต่สิมาขอหลวง
คือหญิงหัวใจร้าวราน
มีแต่สิมาขอเงินหลวงปู่พระเสียวขาว
หากการชนะเป็นมาร เราก็
อะไรมา
ต้องการเป็นกอง
จังเป็นมวนนอสู่หูบ่ค่อยเจ็บสิตาย มามวนเอาไว้ ยามค่อยตกหานหมอลำ
แหลมเมื่อยแหลมมึงหูเจ้าของแล้วไป
โอ้เศร้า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  เป็นพระจะไปหาร้องเพลง
จักผ้าวาอย่างมูเจ้าก็ได้
เป็นน้ำน้องคอยนี่ละ
อันยายเจือน
อันใดล่ะ
มีคนมาเพ่นเราบ่
หัวก็มี เฮาสองคนนี่ละเขามันทันได้มีอยู่
เอาสิซะ
ฮะ
ไม่ออก
อันใดล่ะปู่
สามญาติสามโยมท่านในบ้านมาซุ้มไม่ออกแม่ตุนสิมาแม่เพชรยังหันสิมา มูเจ้าไปตัดหญ้าเลาะสายหัวสะก้อนหญ้ามันยาว
อุ้ย เมาอยู่นี่ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาต้องเฮ็ด
ซ้ำ ซ้ำนี่ไม่ออกมา
ต้องเฮ็ดเวียกซะก่อนจังสิได้เข้าพะนะ
เอาก็จะสั่นสิมาซื้อๆสิแงนก้อยเหยียดมือบ่ได้ดอก
ปู
ต้อง
หญ้าหญ้าอยู่ทางไหนปูมันหลายน่ะ
หญ้าอยู่เลาะสายแข้งหัวน่ะกำแพง
มันเกิดมันเกิดตะโดนไป
เกิดแต่พร้อมไข่พุ่นละ
สาธุแม่ท่วมหู <laughs> ท่วมหัวปูตาย
ไปยังยังค่อย
จังไหน